สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle of Love นะคะ วันนี้ออร่าอยากชวนทุกคนมานั่งคุยเรื่องหนึ่งที่ลึกและเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจออย่างแน่นอนค่ะ คุณเคยเจอใครบ้างไหมที่ไม่ค่อยพูดเยอะ แต่เวลาเขาอยู่ตรงนั้น เรากลับรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มาก จนเราต้องหันไปมองอีกครั้ง หลายคนอาจคิดว่าเสน่ห์อยู่ที่คำพูดและการเข้าสังคม หรือการมีบุคลิกสดใส แต่จริงๆแล้วบางครั้งความเงียบต่างหากที่ทำให้เราดูน่าสนใจและน่าดึงดูดมากที่สุด เงียบเท่ากับอ่อนแอ แต่คือพลัง ก่อนอื่นออร่าอยากบอกว่าความเงียบไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนอ่อนแอ ขี้อายหรือไม่กล้าแสดงออก ตรงกันข้ามเลยค่ะ บางทีการเงียบมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่หลายคนมองข้าม เพราะคนที่กล้าเงียบคือคนที่กล้าฟัง กล้าสังเกต และกล้าควบคุมตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่เวลาเราอยู่ใกล้คนแบบนี้ และนี่คือเหตุผลที่เวลาเราอยู่ใกล้คนแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเขามีพลังบางอย่าง ที่ไม่ต้องพูดเยอะก็จะสะกดใจคนได้ ออร่าอยากให้ทุกคนลองนึกถึงผู้นำบางคน หรือคนที่เราเคารพนะคะ เขาไม่ใช่พูดพร่ำเพรื่อ แต่เป็นคนที่พูดเมื่อจำเป็น และคำพูดของเขามีน้ำหนักที่น่าสนใจ ก่อนที่เขาจะพูด เขาใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ สร้างบรรยากาศให้ทุกคนพร้อมรับฟัง นี่คือสี่เสน่ห์ของความเงียบที่วันนี้ที่จะมาแบ่งปัน ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ 1. เงียบเพื่อฟัง คนที่ฟังเป็นจะได้ใจคนมากกว่าคนที่พูดเก่งค่ะ เวลาคุณเงียบฟังใครจริงๆแล้ว มันเหมือนคุณกำลังบอกเขาว่า คุณสำคัญ คุณมีคุณค่า และฉันอยากเข้าใจคุณ ความรู้สึกแบบนี้ไม่มีใครลืมได้ง่ายๆเลยค่ะ 2. เงียบเพื่อรักษาความลับ คนที่พูดทุกอย่างที่รู้ ไม่ได้สร้างความไว้ใจ แต่คนที่เงียบรู้ว่าเรื่องไหนควรเก็บ และเรื่องไหนควรพูด เขากลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนรอบข้างเสมอ และนี่คือเสน่ห์ที่เงินหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ เสน่ห์ของความไว้วางใจ 3. เงียบเพื่อควบคุมอารมณ์ คุณเคยไหมคะ ทะเลาะกับใครแล้วเราเผลอพูดอะไรแรงๆออกไป เพราะอารมณ์พาไป หลังจากนั้นเรามักจะเสียใจ แต่ถ้าเราฝึกเงียบสักนิด หยุดหายใจลึกๆ ก่อนตอบ มันจะทำให้เราดูสุขุมและน่าเคารพมากขึ้น มากกว่าการตอบโต้ทันทีทันใด 4. เงียบเพื่อสร้างปริศนา คนที่ไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมด มีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้คนอยากรู้จักมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องปิดบังหรือคือการไม่บอกทุกอย่างในครั้งเดียว ความเงียบตรงนี้จะสร้างเสน่ห์ลึกซึ้งที่ทำให้คนรอบๆข้างอยากเข้ามาเรียนรู้คุณอยู่เรื่อยๆ วิธีฝึกเสน่ห์แห่งความเงียบ ฝึกฟังอย่างตั้งใจ เวลาคุยกับใครอย่าฟังเพื่อจะตอบ แต่ฟังเพื่อเข้าใจเขาจริงๆ ใช้สายตาใช้รอยยิ้มแทนคำพูดบ้าง ใช้ภาษากายแทนคำพูด บางทีการพยักหน้า การวางมือบนไหล่ใครหรือแม้แต่การยิ้มบางๆ ก็ส่งสารที่ลึกกว่าคำพูด รู้จักเว้นช่วงในบทสนทนา การหยุดเงียบก่อนตอบสั้นๆ บางครั้งทำให้คำตอบของเรามีน้ำหนัก และคนฟังเห็นคุณค่ามากขึ้น เลือกเงียบในเวลาที่ควรเงียบ ไม่ใช่ว่าทุกเวลาจะเงียบนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกเวลาเงียบนะคะ แต่เงียบในเวลาที่ไม่เกิดประโยชน์ที่จะพูด เช่น การเถียงเพื่อเอาชนะ การบ่นโดยไม่แก้ปัญหา แบบนี้เงียบแล้วเราดูน่าดึงดูดมากกว่า เพราะจริงๆ แล้วเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การพูดเก่งเสมอไป แต่อยู่ที่การรู้จักเงียบอย่างมีคุณค่า ความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง จะทำให้เราเป็นคนที่คนอยากฟัง อยากอยู่ใกล้ และอยากรู้จักมากขึ้น ออร่าอยากฝากคำคมสั้นๆ ให้ทุกคนค่ะ ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยคำตอบเสมอ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมแล้วหรือยังที่จะลองใช้ความเงียบให้กลายเป็นเสน่ห์ในแบบของคุณเอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Miracle of Love ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า